สวัสดีครับทุกคนครับหมิงหมิงขั้วโลกครับ
เฮ้ยกำกับอะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาทดลองเปิดกล่องอีกแล้ว คือไปซื้อมาหน้าโรงเรียน อันนี้ขายอยู่แถวๆหน้าโรงเรียนนะ น่าจะประมาณปประถมป่ะโรงเรียนนั้นอะ
ประถมมีประถม
ของเล่นที่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันอยู่หน้าโรงเรียนนะ ทุกคนอาจจะงงว่ากล่องคุกกี้รันเนี่ยได้อะไรคุกกี้รันหรือเปล่า ตัวการ์ตูนหรือเปล่า ขนมหรือเปล่า ไม่ใช่นะเว้ย กล่องนี้อ่ะแม่งอารมณ์ประมาณว่านี่กล่องละห้าบาทนะ
อ่า
แต่ข้างในอ่ะสามารถลุ้นคูปอง คือป้าคนที่ขายเขาบอกว่า ถ้าเจอคูปองใบละห้าบาท คูปองใบละสิบบาทอ่ะเอาไปแลกเงินที่ร้านได้
อืม ครับ
แต่ถ้าเจอยี่สิบบาทหรือว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเขาจะใส่เงินเข้าไปในกล่องเลย ป้าบอกแม่งกูหากล่องอย่างเงี้ยมานานแล้ว แล้วกล่องละห้าบาทวันนี้เลยจัดมาทั้งหมดนี่ก็สามสิบหกกล่อง
<laughs>
ก็กี่บาทวะสามสิบหกคูณห้า ร้อยห้า
ใช่ไหม
ผิดแต่คิดไวปะ
ไหวเอาไหวไหวเฉย
ไวแต่ไม่ถูก สามสิบหกกล่องร้อยแปดสิบบาท เราจะได้กลับคืนมากี่บาทผมว่าเราเอามาเรียงกันเลยดีกว่านะ
ๆสอง
มันจะได้แบบว่ามันมันอ่ะ
เออ
ทีเดียวอ่ะ มา
ครับ
เอาเด้นี่เห็นไหมลุ้นรางวัลมูลค่าสูงสุดและรางวัลอื่นๆมากมายโอ้โหตัวอย่างพบรางวัลรับทันทีตามที่ระบุไว้เออ
ครับ เอ๊ะ
มีห้าบาทสิบบาทหนึ่งร้อยบาทแล้วก็สีม่วงสามร้อยบาทโอเคเรามาดูกล่องแรกด้วยอ่ะ
ครั้งแรกเหมือนกันล่ะ
เฮ้ย ไอ้การ์ดสี่เหลี่ยมๆเนี่ยคือการ์ดที่จะได้ตังค์เว้ยแต่ว่าไอเนี่ยโอ้โหมาทั้งหมดเลยคุกกี้รัน อาร์ โอ วี เรามาดูนี่ว่าได้ทั้งไหร่ เดี๋ยวนะนี่คือกูแกะได้อีกไหมเนี่ย คงเปิดไม่ได้แล้ว <laughs> มาดูกล่องที่สองหน่อยครับทุกคนหนึ่งสองสาม เฮ้ยมันคว่ำอีกแล้วว่ะ
ไอ้ยา
จังหวะมันดีจริงว่ะหนึ่งสองสาม คืออารมณ์ประมาณว่าแบบเสียใจด้วยนะคุณไม่ได้ตังค์อ่ะ
งั้นแสดงว่าเราก็ต้องเจอไอ้เหี้ยพวกนี้ อีกเป็น
<laughs>
กระตักเลย
อีเป็นกระตักกันตั้งแต่ไรกระตักอ่ะออกมาทุกคน ตื่นเต้นปะ
สักหน่อยก็ยังดีนะ
เฮ้ยออกมาดิวะ เฮ้ยจริงๆว่ะเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไร เฮ้ยตอนแรกไม่เชื่อ มาจริงมาจริง
แบงค์ที่
นี่คือไม่ได้เอาเอาเงินอะไรยัดเข้าไปนะคือจริงๆซื้อจริงๆแล้วแม่งได้จริงๆเฮียให้มาเป็นแบงค์อย่างนี้เลยวะโอเคมาต่อต่อเฮ้ยโคตรมันแล้วคือนี่ที่บอกว่าตัวรางวัลเนี่ยครับเห็นปะ
อืม
ตัวอย่างรางวัลเนี่ยเห็นปะสีม่วงอ่ะสามร้อยบาทเลยนะเว้ย
ครับ
หุยได้ห้าบาท
อ่า
ห้าบาทอ่ะก็คือเอาไปแลกกับป้าที่ซื้อของ
ใช่แล้ว
เฮ้ยยี่สิบห้าบาทแล้วว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาไปต่อไปต่อโคตรมันเลยว่ะ
เออเอาไว้แลก
เฮ้ยทำไมเทออกมาทีไรมันต้องคว่ำหน้าตลอดเลยวะ
<laughs> เออว่ะสามร้อยแตกว่ะ
ขอบคุณ ไปต่อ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  เฮ้ย เดินทางปลอดภัยนะครับกูไม่ได้ไปไหนเลย เฮ้ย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 
หนูหินเหรอ
อ๋อครับผม เฮ้ยสุดยอดครับก็คือเนี่ยแพ็คหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเจอแค่แบงค์ยี่สิบกับห้าบาท
ครับ
แพ็คหนึ่งอาจจะมีอยู่สองรางวัลหรือเปล่าในนั้นนะลองดูแพ็คต่อไปแล้วกันเนาะ
เปิดดูให้หมดก่อนใช่
คือจริงๆเนี่ยไม่ต้องใส่มาก็ได้นะถ้าไม่มีนะ
แค่นั้นน่ะ
อ่าโอเคจะหมดแล้วนะแพ็คนี้นะครับเฮ้ย ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมโอเคมาต่อไปฮะ โอ้ยอันนี้ไม่มีอีกแล้ว หมดไปแล้วนะฮะกล่องนี้นะกล่องสุดท้ายนะครับผมในแพ็คแรกเนาะจะมีไหมฮะ โอ้บ่มีตังค์ <laughs> ไม่มีจริงๆครับเอาดูแพ็คที่สองนะนี่เริ่มขึ้นแพ็คที่สองนะถ้าเกิดว่าเจอสองรางวัลอีกก็แสดงว่าหนึ่งแพ็คมีสองรางวัล
อืมถ้าได้สามร้อยนี่ก็คือคืนทุนแล้วก็ได้กำไรด้วยนะ
จริงๆขอสามร้อยมา โอ้ มา โอ้ไม่เจอเลยว่ะไอ้เหี้ยมันอันนี้ <laughs> ผังแม่งเลยเฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนี่ลูกนี้กูว่าเจออันนี้เชื่อกูว่าแบงค์ร้อยไปบอกมีอะไรเลยทีมอยู่วะ
อืม
ไป ยี่สิบบาทมาแล้วฮะเขาให้ยี่สิบบาทมาทุเรศแล้วว่ะนะคือใส่กล่องมาเลยอ่ะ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 ได้มาแล้วสี่สิบห้าบาทยังดียังดีอ่ะไหนขอเจอแบงค์ร้อยให้มันสักภูมิใจหน่อยดิวะอีของเนี้ยมันมีอะไรอยู่โอ้โห เอ้ยเอ้ยห้าบาทอ้าว
อ่า
มาแล้วนะครับก็คือแพ็คที่สองเนี่ยโผล่มาเหมือนเดิมเลยนะก็คือยี่สิบบาทกับตั๋วห้าบาทเหมือนเดิมเลยแต่ว่ายังเหลืออีกทั้งหมดเหลืออีกเก้ากล่องมันจะมีแบงค์ร้อยแบงค์อะไรไหมเนี่ยคุณจะมาแบบว่าหลอกลวงผู้บริโภคไม่ได้นะอันนี้ก็ไม่มีนะจ๊ะกี้ ก็คือถ้าคุณแบบว่าให้มาแบบนี้ทุกอันมันก็กำไรเนาะ
ใช่
คนก็หวังว่าจะได้แบบแบงค์ร้อยแบงค์อะไรเนาะอ่า
อืม
เหมือนเดิมกันแน่เลยว่ะว่าปะไม่ได้รางวัลอีกแน่เลยอ่ะอันนี้ไม่รู้นะต้องลุ้นนะ
ไม่แน่เหมือนกัน
โอ้ย อ่ามาดูกล่องสุดท้ายถ้าไม่มีก็คือแบบว่าเป็น pattern เดิมเลยนะ
อืม
หนึ่งแพ็คมียี่สิบห้าบาทที่จะได้รางวัลอยู่ในนั้น
ครับ ลุ้นเงินเนี่ยแหละ
วายไม่มีจริงๆฮะอ้าวหมดไปแล้วครับทุกคนเนี่ยเหลืออีกแพ็คสุดท้ายนะ ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม
ว่าหนึ่งร้อย ห้าบาทเห็นปะมาแล้วห้าบาท
อ่ากูรอยี่สิบบาทเลยต่อไป
เออกูรอยี่สิบบาทเลย คลิปนี้คือไม่มีอะไรนะเปิดอย่างเดียวเลย
หนึ่งร้อย
เฮ้ยอันนี้ก็ไม่มีนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยี่สิบแน่เลยอันเนี้ย
ติดแบงค์ร้อยเปล่าวะ
ติดแบงค์ติดอะไรโอ้ยติดสติกเกอร์ที่อยู่ด้านใน ดูว่าจะได้แบงค์ร้อยนะซื้อมาตั้งเยอะพี่เขาใหม่แล้วเฮ้ยหมดแล้วเนี่ยเหลืออีกสามกล่องนะ เอ้ย
และ
เฮ้ยอันนี้เจอไปแล้วนะกล่องนี้คือเจอไปแล้วนะห้าบาทนะ
อ่า
อันนี้จะเป็นอะไร ห้าบาทได้สิบบาทแล้ว
อ่าเอ๊ะ
ได้สิบบาทแล้ว
<laughs> เย้
ไม่ใช่ว่าให้มาแค่สิบบาททุเรศกว่าเดิมอีกนะ
เฮ้ย
โอ้ไม่มีอะไรอันนี้สองกล่องสุดท้ายนะ
อืม
อ่ะมึงดู กูต้องการรู้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ยอันสุดท้ายว่ะพี่
แสดงว่ากล่องหนึ่งเนี่ยมีน้อยกว่ายี่สิบห้าบาทก็เป็นไปได้หมายถึงว่าแพ็คหนึ่งอะนะ
อืม มีปะ
เงินกูอยู่ไหนนะ แพ็คนี้ได้มาแค่สิบบาทสรุปคือเสียไปหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
ได้คืนมาห้าสิบ หกสิบบาทมันก็แนวๆแบบว่าการลุ้นการสุ่มดวงอะนะ
อืมแต่มันก็ให้จริงอะเนาะ
ก็ มันก็ให้จริงแหละแต่ถามว่ามันก็คงไม่ยอมเสียจนแบบว่าตัวเองแบบขาดทุนนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าทุกคนจะมาลุ้นกับอะไรพวกนี้นะก็เก็บเงินเองดีกว่าวันละห้าบาทวันละห้าบาท
อืม <laughs>
นอกจากคุณจะดวงดีจะจัดห้าบาทแล้วคุณได้แบบแบงค์ยี่สิบอะเข้าใจปะ
โอ้โห มันก็ยากนะ
อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสนุกสนานทดลองก็คือไปเจอกล่องนี้นะหน้าโรงเรียนเนาะก็เลยอยากทดลองเปิดดูว่าแม่งได้จริงหรือเปล่า
อืม
สรุปก็คือได้จริงแหละอ่ะลองดูกันเองแล้วกันถ้าเกิดเราซื้อมาหนุกๆก็ได้เนาะ
ก็เอาไปขำๆกับเพื่อนนะ
ซื้อมาแล้วก็แบบ <laughs> ฝากตามด้วยนะคลิปอาทิตย์ละสองคลิปเนาะ
ใช่
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรนะวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายฮะ
เก็บ
ไอ้ที่นี่มันกล่องอันนี้